ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มีนครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับมีปัญหาครับ ผมไม่ได้มีปัญหาครับ แต่เพื่อนผมครับกับน้องๆผมนะครับ มีปัญหากับ Photoshop เฮ้ย มีนทำไมอ่ะ เซฟรูปมาแล้วภาพมันแตก ปัญหามากเลย คือปัญหาเนี่ยครับ คือมันมีอยู่2วิธีครับ ไม่ใช่เซฟมาแล้วภาพแตก เขาบอกว่าทำงานใน Photoshop แล้วภาพมันแตก แบบทำไปทำมา เอ้าภาพมันแตก ตัวหนังสือมันแตก มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกครับ มันมีอยู่2สาเหตุนะครับ หลักๆ ที่ผมแก้ไขปัญหาเองนะ ถ้าใครมีวิธีอื่นก็แนะนำด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นในแนวทางของผมนะครับ ปัจจัยแรกเลยที่ทำให้ภาพแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน Google กันเลยนะครับ ผมเสิร์ชไปแล้ว รูปภูเขานะครับ ถ้าสมมุติเราอยากให้ภูเขาเนี่ย ปึ๊บ เราเลือกภูเขาไฟ ไอ้ภูเขาอันเนี้ยขึ้นมาภูเขาน้ำแข็ง เนี่ยเราสังเกตก่อนเลยครับ มันจะมีเขียนอยู่ครับ ขนาดของภาพครับ 425 คูณ 340 ครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะเอารูปเนี้ยมาเป็น background นะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่า background นี่มันต้องมีขนาดใหญ่ ถูกไหม ขนาดใหญ่เนี่ย แล้วเราต้องขยายให้เต็มจอเงี้ย แล้วภาพมันก็จะเกิดอาการแตกขึ้นมานั่นเองนะครับผม มาดูภาพใหญ่ๆกันบ้าง อันนี้ครับ ภาพใหญ่ๆ นี่เลย 1280 คูณ 830 853 นะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย500 ใช้ไม่ได้ อ้าว แล้วเราจะหายังไงครับ ให้ภาพมันใหญ่ๆนะครับ จริงๆแล้วว่าใน YouTube มันมี เอ้ย ใน Google นะครับ มันมีเครื่องมือในการค้นหานะครับ เราลองเลื่อนมาดูนะครับ แถบใต้คำว่า Search ครับ เราจะเห็นคำว่าเครื่องมือค้นหา กดเลยครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาว่าขนาดสีประเภทเวลาสิทธิในการใช้งานเครื่องมืออื่นๆนะครับ เราคลิกที่ขนาดครับ เนี่ยปกติแล้วมันจะติ๊กไว้อยู่ที่ขนาดใดก็ได้ถูกไหม แล้วก็ติ๊กมาที่ขนาดใหญ่ครับผม แล้วก็เราก็จะได้รูปภูเขาที่มีขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยอย่างรูปเนี้ย โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย 2048 คูณ 1361 ใหญ่มากนะครับ ใครเน็ตไม่ดีนี่โหลดช้าไปเลยรูปหนึ่งอะ นี่ก็ใหญ่ครับ นี่ก็ใหญ่ครับ 2,000 กว่าครับ นี่ก็พอได้ครับ ทีนี้ครับผมจะให้ดูนะครับว่าเปรียบเทียบกันเลยว่าไอ้ภาพเนี้ย 425 เนี่ยกับ 340 เนี่ย พอไปใช้ในPhotoshop แล้วมันต่างกันยังไงนะครับ ก็คลิกขวา Save Picture As ธรรมดาครับผม ปึ๊บเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เซฟเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ดูนะครับ เนี่ยแค่เอามาใส่เนี่ยมันก็แตกแล้วอะเห็นปะมันใช้ไม่ได้เนาะถ้าใครอยากทำงานละเอียดนะ อันนี้ก็แตกครับ แต่ว่าแตกน้อยนะครับอย่าตีความหมายของว่าแตกของผมเป็นอย่างอื่นนะครับ ผมหมายถึงสเกลของภาพนะครับ ทีนี้ครับต่อไปจะเกี่ยวกับresolution นะครับของภาพนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน resolution ของงานนั่นเองอ่ะเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ กด new ครับอันนี้อะไรก็ช่างครับ มาดูกันที่ resolution ก่อนเลยครับอ่ะมาดูสักขนาดก่อน width นะครับ 1080 height นะครับ720 พิกเซลครับ นี่ก็คือขนาดมาตรฐานเลยนะ แล้วก็ resolution เนี่ย คอมบางเครื่องอ่ะ มันจะปรับไว้อยู่ที่ประมาณ 75 หรือ 74 อะไรนี่แหละนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันคือความละเอียดของภาพเลยนะครับ ปกติที่ผมใช้เนี่ย 300 เอาเวอร์ไว้ก่อน แต่ไฟล์มันก็จะออกมาใหญ่นะครับ ถ้าใครเซฟเป็นไฟล์ Photoshop อะไรพวกเนี้ย ไฟล์มันก็จะใหญ่กว่าปกติ ถ้าปกติไม่ได้ละเอียดอะไรมากก็ 150 ก็พอแล้วนะครับประมาณนี้ แต่งานนี้ผมขอใช้ 300 แล้วกัน โอเคปึ๊บ resolution เนี่ย มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเนาะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูอีกอันหนึ่งครับ ผมจะเปิดresolution ที่มันน้อยๆขึ้นมานะครับ ไฟล์ new นะครับ ก็ resolution แค่ 75 ก็พอ เปิดขึ้นมา 2 อัน อันนี้คือ resolution 300 อันนี้คือ resolution 75 นะครับ ทีนี้ มีคนบอกว่าตัวหนังสือไม่ชัด ตัวหนังสือไม่ชัดเนี่ย เกี่ยวกับ resolution ด้วยนะ ผมจะลองดู ตอนนี้เนี่ย ขนาดตัวหนังสือของผมอ่ะ มัน 36 พิกเซลนะครับ จะลองดูนะ resolution ที่ 300 เนี่ย จะเห็นว่า เนี่ย มีมันอย่างนี้เองเฮ้ย เนี่ยครับ ฟอนต์แค่ ขนาด 36 พิกเซลเอง แต่ตัวก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนี้แล้ว นะครับ เวลาซูมมันก็จะไม่แตกครับ นี่ครับ มันก็แตกบ้างนะครับ แต่แตกน้อยกว่า อันนี้เดี๋ยวผมจะให้มาดูที่ resolution ที่ 75 นะครับ โดยฟอนต์ขนาดของตัวอักษรเนี่ย ก็จะเป็น 36 นะครับ โอ้โห แค่นี้ก็เห็นความต่างแล้วนะครับ นี่ครับ ซูมเข้าไปดู นี่ครับ แค่นี้ก็เห็นความต่างแล้วครับ 36 เท่ากันนะ แต่ resolution เนี่ยดูดิ นะครับ นี่เลย 36 พิกเซลเท่ากัน แต่ว่าการตั้งค่า resolution ก็ทำให้ต่างแล้ว นะครับ อันนี้ซูมเข้าไปก็ยังแตกบ้างนะครับ แตกน้อย อันนี้ซูมเข้าไปก็แบบเละอะ ตัวหนังสือบางทีถ้าคุณใช้ ฟอนต์ที่มันยากๆนะครับ อ่านไม่รู้เรื่องเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ